สวัสดีครับ เราอยู่กันในเกม สวอทอาท Online Fatal Bullet ครับผมวันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมาในคอมเมนต์นะครับผมเขาถามว่าพี่ปืนคู่กดยังไงกับวิธีกดท่าไม้ตายใน พี ซี กดยังไงนะครับผม ปืนคู่นะครับผมอย่างแรกเลยคุณต้องทำนี่ก่อนนะครับ quest หลักก่อนนะฮะ quest หลักก่อนเลยนี่ main quest ครับผม ซึ่งมันจะอยู่ประมาณ main quest ที่ สิบหก หรือ สิบเจ็ดนี่แหละเป็น quest ของไอเนี่ยอาซโจครับผมตัวนี้ฮะ เนี่ย รู้สึกว่าจะจะได้ตอนที่เราสู้ครั้งที่สี่ได้มึง ช่วงที่เขามีปืนคู่อ่ะ เราจะได้ skill จากเขามานะครับผม พอเราได้เราได้ skill จากเขามาจาก quest หลักนะฮะ เรามาที่ตัวละครเรานะฮะผม แล้วเราก็เลือกที่นี่ครับ อุปกรณ์ที่เราสวมใส่อยู่เห็นไหมให้เรากดตัว X นะครับผมนี่นะตัว X จะทำปืนคู่ได้ครับ ถ้า status ถึงมันก็จะเป็นปืนคู่ให้นะครับผม ถ้า status ไม่ถึงก็ไม่สามารถใช้ปืนคู่ได้นะครับ แล้วก็อาวุธบางประเภทนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะกดไอ้นี่ได้นะครับผม ไม่สามารถกดเป็นอาวุธคู่ได้อย่างเช่น sniper เงี้ยกดคู่ไม่ได้นะครับผม sniper ใช้ได้แค่ข้างเดียวนะครับผม โอเคครับผมต่อไปก็เป็นท่าไม้ตายนะครับผมท่าไม้ตายนั้นจะอยู่ที่ขึ้นอยู่กับอาวุธนะครับผมคือจะออกไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับอาวุธเราด้วย เราต้องเก็บเกจก่อนนะครับ ถึงกดได้นะครับผมให้เรากดตัว V กับตัวที่กดยิงสลิงอย่างเงี้ย จะเป็นเมาส์กลางหรือว่าตัว T ก็ได้ครับผมเนี่ยให้กดพร้อมกันนะครับ วี ที หรือว่า V กับเมาส์กลางก็ได้นะครับ ให้เราเก็บเกจก่อนนะครับผมโอเคผมตอนนี้เกจไม้ตายเต็มแล้วนะครับผม
レアアイテムです。ラッキーですわ。
敵さんのお出ましだ。いやー、強そう。やるじゃん。
โอเคครับตอนนี้เกจไม้ตายเต็มแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับผม นี่ดูเลยนะเกจไม้ตายมาแล้ว
サポート行くぞ。よっしゃ、トレジャーボックスだ。
กดไม้ตายครับ ของ sniper นะอันนี้ไม้ตาย sniper นะครับ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ต้องยิงหลังมัน เห็นนะแค่นี้เองครับผมกดไม้ตายไม่ยากครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงฝากกด Like กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย